เมื่อวานเราก็แต่งตัวจัดเต็มเหมือนกัน
เมื่อวันซืนใช่ไหมใช
เออใช่เมื่อวาน่เจอพิธีกรเนาะ
พิธีกรใช่ค่ะ ก็ให้ทุกคน enjoy ค่ะ ไม่ด่าก็ดีแล้ว
ได้
ไม่ชอบไม่เป็นไรแต่ไม่ด่าก็ดีแล้ว
แต่ว่าตอนแรกคือกังวลมากว่า เอ๊ะฉันจะโดนไหมอย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้เรื่องลุคไม่เท่าไหร่ แต่เรื่องหน้าที่อีกเรื่องหนึ่งใช่ค่ะ
เออ
แต่ว่าเรื่องลุคทุกคนก็ชอบจริงไม่ไม่ค่อยมีใครจำได้ เพราะว่าใส่วิกทั้งหัวอะไร
ใช่บอกว่าเป็นความใฝ่ฝันเราเลยนางงามเดินสายประกวด
ใช่แต่ก่อนไม่เคยมีโอกาสได้เดินสายเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าหน้าเราไม่ได้ไทยมากอ่าก็จะไม่ใช่ taste ในการเดินสาย แต่ว่านวัตกรรมในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นหัตถการของคุณหมอเอง หรือว่าช่างแต่งหน้าเขาก็ทำให้เราเป็นแบบหน้าไทยขึ้นได้
ไปแย่งไปแย่งแป้งมอบตัวเขาเลยไหม
ที่สุดมาแม่ปุ้ยไม่กล้ากอดแล้วนะ
เออเพราะกลัวแป้งติด
ใส่เสื้อดำมาแป้งติดนะรัดเป็นพญานาคเลยนะคะเดี๋ยวไม่เป็นไรฮะจอย
ติดใจไหมติดใจไหมลูกนี้เพราะว่าแอนนาจะแบบแต่งตัวแต่งอะไรเงี้ยคนก็จะแบบว่าโอ้โหแบบว่าให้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 จัดเต็มอีกขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ๆติดใจแต่ว่าติดที่ตังค์แล้วตอนนี้แพงอยู่เหมือนกันพวกแบบอุปกรณ์ต่างๆแต่ไม่เป็นไรค่ะเราก็เต็มที่ทุกงานจ้างได้ฮะ
แต่เราก็ขายงานไปในตัวปะ
ค่ะหนูพูดได้หนูพูดเฉยๆหนูพูดเฉยๆจ้างได้หนูพูดเฉยๆก็
นี่ไง นี่ไงได้ได้
เออ
อยากให้แต่งธีมอะไรบอกได้
ขายงานเก่งเหมือนกันเนาะเราเนาะ
พูดเฉยๆใครอิน
สวยสวยก็ได้ตลกก็ได้ ได้ไหมตลก
ได้ที่จริงหนูเป็นคนตลกที่สวยได้นิดหน่อยเราเลยเป็นคนสวยที่
ได้นะ
อ่ะ
ตลกได้นิดหน่อย
สรุปคือกลายเป็นว่าเป็นเป็นคนตลกที่สวย
ใช่ค่ะก็ได้สวยมันคนสวยมันเยอะแล้ว เราต้องเป็นตัวของตัวเอง แต่ก็สวยนิดนึงก็ได้ <laughs> เดี๋ยวตลกอย่างเดียวสวยนิดนึงก็ได้ค่ะ
แม่ชมแม่ชีอะไรจะกลับมากลับมาไหม
เราไปทุกลุคแล้วไง
อ๋อ
มีลุคอื่นไหมล่ะเดี๋ยวบอกมาได้เลย
เธอต้องทำการบ้านหนักไหมเวลาจะแต่งตัวแต่ละครั้งอ่ะ
นิดนึงนิดนึงค่ะ
มันยากกว่าการออกอีเวนต์ป่ะเวลาแต่งเป็นพวกแฟนซีอะไรอย่างเงี้ย
ยากยากก็เราต้องตีโจทย์ให้แตก
นี่
แต่ถ้าอยากรู้ว่าหนูจะตีโจทย์แตกขนาดไหนจ้างได้อ้าว
เออ
อ tie-in
อ่ะ
อะไร
อ่ะไหนไหน
เดี๋ยวเก็บตังค์เลยนะไทยอีก
ไหนไหนก็ขายงานตัวเองแล้ว
ค่ะ
ก็มีหลายๆคนก็แบบโฟกัสในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานของเราเพราะว่ามันมีอีกฝากหนึ่ง อีกฝากหนึ่งบอกว่าถ้าเกิดอยากไปร่วมงานด้วยจะต้องหมดต้องแบบว่าเด็ดขาด
อ๋ออ๋อ
เคลียร์
กับที่
ต้องเคลียร์ตัวเอง
ที่เรา
หนูได้ยินสัมภาษณ์นี้แล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้ยิน แต่ว่ามีคนส่งมาแล้วแต่หนูไม่ได้กดกดเข้าไปในคลิป
อ่ะ
เออ
วิดีโอค่ะ
ยังไงครับอยากจะคิดตัวเองไหมเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราแจ้งเกิดมาเป็นสิ่งที่ทำให้คนจดจำ
เอ่อสำหรับตัวหนูมองไปในเรื่องของอนาคตมากกว่าค่ะ แต่ว่าณตอนนี้เรายังอยู่ในสัญญากับแม่ปุ้ยแล้วก็เหมือนว่าเราก็ยังเป็นเด็ก ที พี เอ็น อยู่ค่ะ ก็ต้องทำงานตรงส่วนของ ที พี เอ็น ให้เต็มที่ แต่ในส่วนนั้นก็ต้องไปดูในอนาคตอีกรอบนึง
ก็ยังมีสัญญาอยู่
มีมีมีค่ะ ปกติใช่ใช่
อันนี้คือตอบเพิ่มเหรอครับหลังจาก
ไม่ค่ะอันเก่าอันเก่าเพราะหนูเพิ่งปีสองสองเอง ยังไม่ครบสามปีเลย
พี่คิดว่านานพี่คิดว่านานแล้วเราเนี่ย
วาย
ยังเหลือเหลืออีกเยอะไหมครับ
ไม่เยอะไม่เยอะค่ะ ก็ปีนี้แต่ว่าแอนนากับแม่ปุ้ยก็ปกติดีเป็นแม่เป็นลูกกันอยู่ค่ะ
ตอนที่ได้ยิน แบบว่าเออพี่เขาบอกเออแต่
มีคนส่งข่าวมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
เออ
ก็ไม่รู้สึกอะไร <laughs> ก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกไปมันเป็นเรื่องของอนาคตจริงๆค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่เคยลืมว่าเรามาจากเวทีไหนอยู่แล้วค่ะ
แฟนคงแฟนคลับก็เชียร์อยากจะเห็นหนูไปตามเวทีของ เอ็ม ยู ที ต่างๆ
ใช่ก็ฝากติดตามด้วย เราเราก็ทำได้แบบทุกบทบาทอยู่แล้ว แต่อย่างที่บอกไปว่าหนูเต็มที่ในทุกหน้าที่อยู่แล้วแหละ อยู่ที่ว่าโอกาสมันจะเข้ามาได้ไหมหรือว่าเข้ามาได้เมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนแฟนนางงามเขาบอกว่า แอนนาแอนนาจะไปได้หรอแม่ปุ้ยจะให้หรออะไรประมาณเนี้ย
แม่ปุ้ยอยู่ไหนคะอยู่ถามแม่ปุ้ย
ไม่แต่แม่ปุ้ยก็ไปตอบ
ยังไม่มา
อ๋อ
แล้วว่าไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไร
ใช่หนูก็ต้องอยู่ที่ในอนาคตมันไม่ใช่แค่ฝั่งแม่ปุ้ยอย่างเดียว ก็ต้องเป็นฝั่งคุณณวัฒน์ด้วยเหมือนกันใช่
ถ้าส่วนตัวหนูกับพี่ณวัฒน์ก็เคยเจอหน้าหรือเคยมีการพูดคุยทักทายกันไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะ มีแค่แบบนานมากๆแล้วก่อนหนูประกวดเลยค่ะแบบเจอผ่านๆก็มีแบบสวัสดีแต่แต่พี่ณวัฒน์น่าจะจำหนูไม่ได้นานมากค่ะนานมาก หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันเลยค่ะ
แล้วหน้าใหม่ ออกแฟน
เออมันเสียดายโอกาสนะเพราะเราเกิดจากเวทีนี้แต่กลายเป็นว่าเออเราอาจจะไม่ได้แบบร่วมงานกับเวทีนี้
ไม่ได้รู้สึกถึงตรงนั้นค่ะ รู้สึกว่าในทุกๆ moment ที่เราได้เป็น Miss Universe Thailand เราทำเต็มที่ในทุกๆหน้าที่แล้วค่ะ ก็ต้องรอดูว่าในอนาคตถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้เข้าร่วมงานหนูทำอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าไม่ได้เข้าร่วมยังไงก็ไม่เป็นไรเราเต็มที่ในบทบาทตรงนี้ก็ได้
แต่หนูยังไม่ได้มีการพูดคุยกับแม่ปุ้ยเรื่องนี้เลยใช่ไหม
ยังยังเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนไม่นาน
แม่แม่เพิ่งกลับมาจาก
ใช่ใช่ใช่ไม่นานมานี้ด้วย
แต่ถ้าเกิดใจจริงถ้าเกิดเขาเปิดโอกาสให้จริงๆอ่ะใจตัวแอนนามีสิทธิ์หรือก็อยากไปร่วมไหมครับถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นข้อตกลงอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าถ้าสมมติว่าทุกอย่างเคลียร์หมดจริงๆใจแอนนาก็อยากไปแหละ เพราะว่าอย่างที่พี่ๆบอกกันว่าเราก็เติบโตมาจาก Miss Universe Thailand ใช่ค่ะ แล้วรู้สึกว่ารุ่นน้องทุกคนเราไม่ได้แบ่งว่าแบบเอ้ยโตมาจากคนละคนละคนคนละเขาเรียกคนละครอบครัวอย่างเงี้ยเออเรามองว่ามันเป็นเวทีด้วยกันที่จริงแบบแอนนายินดีมากๆถ้าจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะได้มาแนะนำหรือว่าได้มา cheer up รุ่นน้องคนต่อไป แต่อย่างที่บอกไปว่าบางอย่างเรา control ไม่ได้ค่ะ ต้องขึ้นอยู่กับที่ผู้ใหญ่ด้วย
บางคนก็เชียร์ว่าอีกปีหนึ่งหมดสัญญาอยากให้นา
ไปประกวดเหรอคะ
ไม่อยากให้กลับเข้าวงการไปเล่นละคร
อ๋อ มี
นี่เ
มี มี มีเปิดกล้องใหม่เดือนหน้าด้วยฝากติดตามค่ะใช่
ช่องช่องเนี้ยเนาะนั่นแหละที่แบบที่เราไปออกรายที่เราไปออกรายการบ่อยๆอ่ะ
บอกไม่ได้จริงๆค่ะ
เออ
เป็น secret เสียเสียเสียเงินเออเป็น secret เพราะว่าเขาไม่รู้กัน
มีกี่เรื่อง แอนนาพี่ขอย้อนถามเลยแล้วแบบมีได้ปรึกษาตัวพี่อแมนด้าไหมเพราะว่าเราก็เหมือนแบบ
อ๋อ
ทำคอนเทนต์กับอแมนด้าเจอกับอแมนด้าบ่อยๆอย่างเงี้ยได้คุยกันบ้างไหมช่วงเนี้ย
ไม่ได้คุยเลย จริงๆ หนูก็เพิ่งเห็นข่าวพอพร้อมทุกคนเหมือนกัน
เซอร์ไพรส์ไหมสำหรับตัวอแมนด้าเอง
ก็นี่ไม่ไม่เซอร์ไพรส์ไหมอ่ะก็นิดนึง เพราะว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนแบบรู้พร้อมพี่ๆทุกคนคิดว่าหลายๆ คนก็เซอร์ไพรส์เหมือนเราเหมือนกัน
ก็ต้องรอดูอีกหนึ่งปีเนาะเพื่อเราจะได้ไปการไปร่วมงานกับอะไรอย่างนี้ค่อยว่ากัน
ใช่ฝากติดตาม
อ่ะ
จริงๆมีหลายเวทีไหมคะที่ติดต่อมาว่าแบบอยากให้เราร่วมงานด้วย
ตอนแรกมีเป็นเหมือนเป็นจังหวัดอะค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนเขาอยากให้เราเป็นคณะกรรมการ แต่พอเกิดเรื่องขึ้นก็ก็โทรมายกเลิก ประมาณ แต่ว่าเวทีแม่ปุ้ยก็มีมีอีกเยอะค่ะ ใช่ที่ที่ได้ร่วมงาน
อย่างกับงานนี้ก็เหมือนกันก็เป็นประเด็นเหมือนกัน
ฮะ
ที่พวกเรามาแต่อีกทีมหนึ่งไม่ได้มา
อ่าเพิ่งได้หนูเพิ่งรู้ตอนที่อยู่ในนี้เอง
ได้คุยกับคุณแม่แอลหรือยังคะ
ยังยังไม่ได้คุยเลยค่ะ
ส่วนตัวแอนนาไม่ได้ไม่ค่อยได้สนิทกับแม่แอลเลย
ไม่เหมือนว่ามาในจังหวะคนละกับแม่แอลด้วยค่ะใช่ค่ะ ก็เลยยังไม่ได้คุยกันใช่
รู้สึกยังไงบ้างที่เขาบอกว่าเหมือนประมาณว่าเขาติดต่อทางนู้นไปก่อนแต่ว่าทางนี้ก็เพิ่งจะมาเสริมอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้แค่หน้าที่ว่าเราต้องมาวันนี้อะค่ะ ใช่ก็เลยยังไม่ได้รู้ต้นตอเท่าไหร่ แล้วก็ทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้ว
แต่ว่า
แอนนา
ฮะ
แอนนาทำได้
แต่แต่
คุณพี่ขยี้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 อย่างนี้เลยอะ
แต่ แต่แต่สำหรับหนูคือไม่ว่าจะเวทีไหน
ค่ะ
เราก็สามารถร่วมงานได้
ร่วมงานได้หมดใช่ไม่ต้องไปทีนางงามก็ได้
ใช่
อ่า
จะไปประกวดที่ปาไหมจ๊ะ
ก็ เอ้ย
รอเล่นรอเล่น
ก็ได้พิธีกรที่ปาหรือก็ได้ไง
เ
เออ
พี่จ๋าอยู่
ออไป
เออ
ข้างหลัง
ขอพี่จ๋าอยู่ไหมปา
พี่จ๋าพี่จ๋ามาพี่จ๋ามา
พี่จ๋ามาอยู่บนเวที
แต่ไม่คิดที่จะแบบว่าเขาเรียกว่ารถทัวร์อะไรไหมเพราะโอปงโอปอเขาเห็นไหมก็ไม่ได้ตั้งแต่แต่งตั้ง
หนูว่าหนูไม่น่ากลับไปเป็นนางงามแล้วนะ
จะเป็นเป็นดาวตลก
หนูต้องเป็นเวทีไหนอย่างหนูต้องเป็นเวทีไหนมีความจำแล้วเราเล่นเรา
เออ
ฮัลโหล
คะตลกฉาก เป็นไปได้
ก็ขออยู่
แกล้งน้องทำไมเนี่ย
เป็นไปได้
อันนายเห็นบอกว่ามีซีลงซีรีส์อะไรอันนี้ก็คือตอนแรกเล่นของพี่ชอตไปใช่ปะแล้วตอนนี้มีอีกกี่เรื่องครับ
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นละครค่ะ มีเรื่องหนึ่งค่ะเพิ่ง cast ได้เต็มที่มากเลยก็ดีใจมากๆค่ะ
ว้าย อยู่ย่านไหนอ่ะ ย่านไหน
วันปะ มองไหนก็ได้เออได้
ไม่แล้วมันติดอะไร
ไม่หนูหนูลองนั่งมอเตอร์ไซค์ไปใกล้นิดเดียว
อ่าก็ใส่แล้วกันนี่นะฝากฝากติดตามดีกว่า นั่งมอเตอร์ไซค์ไปได้นะคะค่ายนี้นั่งมอเตอร์ไซค์ไปได้
นี่ แอนนา ดีใจไหมที่ได้กลับมาเล่นละครอีกหนึ่งครั้งเพราะว่าตอนแรกที่เป็นซีรีส์มันแบบเล่นสั้นๆแต่วันนี้ได้กลับมาเล่นละครเต็มตัวเนาะเพราะว่า
ดีใจดีใจ
ไปประกวดนางงามมาก็ห่าง
ใช่ค่ะ หนูมองว่าแบบในทุกๆ โอกาสที่ได้รับหลังจากที่ประกวดนางงามเสร็จเราเราเต็มที่อยู่แล้วค่ะ ที่จริงไม่ใช่แค่ละครจริงๆทุกอย่างจริงๆไม่ว่าจะเป็นรายการหรือว่าอะไรก็ตามค่ะแอนนาเต็มที่แล้วก็ดีใจเมื่อได้รับงานในวงการบันเทิง
อย่างไม่เล่นนะเขาร้องเพลงมาด้วยนะคะ
อ่า
ในเอ็ม วีพี่แก้มไง
เออ
อ๋อใช่
เออ
ร้องแบบ
ร้องสดเลยนะคะ
คือตอนแรกหนูมีประมาณสามท่อนร้องไปร้องมาร้องท่อนประสานท่อนเดียวแล้วกันลูกก็ไม่รู้อย่างเงี้ยเลยว่าว่าไงอ่ะ
เสียงประสานเพราะนะ
ไม่ใช่พี่แก้มไงอุ้ยเขา
เอ
อ๋อ
เป็นดีว่า
อ ทำเป็นเล่นไปเลย
เออได้ประชันนะ
ใช่คือตอนแรกมีร้องเดี่ยว เป็นแบบประโยคเดียวเป็นท่อนเดียวไปไปมาพอหนูร้องปุ๊บไปร้องประสานกับคนอื่นแล้วกันท่อนเดียวพออะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นส่วนหนึ่งใน
เออ
อยากเอาดีด้านไหนคะสรุปพูดมาเลยตอนเนี้ย
หนูอยากเอาดีทุกด้าน
โอเค
เออ
ยูเป็น
ทำงานร้อนเกิน
โอเคโอเคขอบคุณนานาครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ